นี่ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามาเที่ยวที่เขาใหญ่
ไปเปิดรถให้ก่อน
กับญาติๆของเรานะคะหันซูมกล้องไปเออแม่คุมกล้องไป
โอ้โห
เออนี่ยายดี นี่ยายดีนะคะ วันนี้เรามาเที่ยวที่เขาใหญ่กันหลังจากโควิดระบาดเนาะแล้วก็ฝั่งนี้ฝั่งนี้เป็นญาติๆอันนี้ปลาลั่นนะคะปลาลั่น
จ้า
อ่าน้องเมฆแพนกล้องไปฝั่งนู้นเออ อธิบายด้วย อันนี้ใคร
อันนี้นาน้อย
มีคนเป็นลมด้วยนะคะ
อันนี้พ่อผมนะครับ
ใครอ่ะ
อันนี้พ่อผมนะครับ อันนี้พ่อผมครับ อันนี้นะหัดอันนี้ป้าลุง
เดี๋ยวให้ใครขึ้นรถมาด้วย ให้คนขึ้นรถมานำนะ
มีแขกมีฝรั่งนั่งรถมาด้วย
ฝรั่งเมา
ไม่ได้
ก็ลูกฉันนี่ไงเมาอ้วกแตกอ้วกแตนเหมือนพ่อหนู
วันนี้ก็พาไทยลม มาเที่ยวที่เขาใหญ่นะคะ ก็ อ้วกแล้วก็เมารถกันไปตามระเบียบ ใช่ไหม
โอ้หนาว
ไหนใครเมารถยกมือขึ้น
ยกมือ
นี่ก็เป็นไทยลมนะ อันนี้เด็กเทพจ้า เด็กเทพจ้า นี่เราก็เป็นอาหารบ้านๆของเรานะจ๊ะ เอาอะไรมากินบ้าง
เอาอันนี้ห่อไป
ขนมตาลนะจ๊ะ ปาเดี๋ยวเราไปเที่ยวเขาใหญ่กัน เชิญตามมาเลยค่ะ ทางฝั่งนู้นนะ เขาก็กำลังถ่ายรูปกันอยู่นะเห็นไหม กำลังจะถ่ายรูปกับป้ายอุทยานเขาใหญ่ ทางฝั่งนี้ก็กำลังนั่งพักกันอยู่ กินคงกินข้าวอร่อยอร่อย นี่ก็เป็น เสียหัดกับเจ๊น้อย รวยที่สุดในสามโลก รวยมาก เป็นพันล้าน ใช่ไหมคะเจ๊น้อย
พิธีกรอย่างโง่
อันนี้เจ๊น้อย เจ๊น้อยเงินแบบพันล้านรวยที่สุดในครอบครัวลูกหลานยายคำแล้วนะจ๊ะเจ๊น้อย ก็นี้เป็นเสียหัดนะคะ เสียหัดก็รวยมากเช่นเดียวกันรวยน้อยกว่าเจ๊น้อย อันนี้ก็เป็น ป้าลุงแล้วก็ยายดี ยายดีก็มาเที่ยวดีเที่ยวเก่ง เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ทุกวัน เที่ยวเก่ง เปลี่ยนอยู่นั่นแหละรูปโปรไฟล์อ่ะเปลี่ยนเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนอีกเดี๋ยวถ่ายเสร็จเปลี่ยนเลย เนาะไงอ่ะ น้องเอสวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะวันนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะคะ เพราะเป็นช่วงที่โควิดกำลัง เอ่อเบาบางลงเนาะแล้วก็ทุกคนก็ เอ่อเกือบจะได้รับวัคซีนกันครบสองเข็มครบทุกคนแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่คน เริ่มมาเที่ยวเนาะปลดปล่อย หลังจากที่เราโดนกักตัวด้วยสถานการณ์ของโควิดมานานนะคะ ก็จะเห็นบรรยากาศของเอ่อรถ รถ ต่างๆนานาที่ขึ้นเขาใหญ่มาเนาะ อืม นะคะก็จะจะเห็นได้ว่าทุกคนแบบ มาเที่ยวกันเยอะเลยนะคะ อุ้ยอากาศหนาวมาก
พี่แกหยุดโม้นะฮะ
เอาฉันถ่ายคลิป YouTube อยู่น้องแอร์
อ้าวเหรอ
อะไรแอร์มีอะไรจะพูดไหม น้องแอร์สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคนเยอะไหม
หนาวมากหนาวมาก
หนาวไหมสักประมาณกี่องศา สักกี่องศาประมาณสิบสิบห้าไหม ไม่ถึงหรอ ยี่สิบ
ยี่สิบ
อ่าประมาณยี่สิบเออประมาณยี่สิบเนาะห้องแอร์แบบเย็นๆเนาะเออก็เป็นน้องแอร์นะคะแล้วก็ป้าลุงเป็นไงคะวันนี้
สวัสดีค่ะ
สบายดีดีใจไหมได้มาเขาใหญ่
ดีใจค่ะ
โอเค ดีใจว่ะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูสัตว์กันเนาะน้องแอร์เนาะ แล้วก็ไปกินมาม่าขึ้นเขาใหญ่มาเพื่อกินมาม่าจ้า ขึ้นเขาใหญ่มาเพื่อกินมาม่าใช่ไหมจ๊ะ กินมาม่าใช่ไหมจ๊ะ
ใช่
กินมาม่าใช่ไหม
เราจะมากินมาม่าที่เขาใหญ่ค่ะ
เที่ยววิถียุคลุงตู่
เพราะว่าเราจะมาใช้คนละครึ่งที่ลุงตู่สนับสนุนให้เที่ยวไทยค่ะ
นี่
ได้ นี่ก็เป็นไทยหล่มสักนะจ๊ะไม่เคยขึ้นเขาใหญ่เพิ่งมาอ้วกแตกอ้วกแตน
ขึ้นแต่เมา
อ้วกแตกอ้วกแตนจ้า
แต่ว่าแต่
เงินจะเยอะแค่ไหนก็อ้วกนะจ๊ะเจ๊น้อย <laughs> อ้วกแตกอ้วกแตนนะจ๊ะ
ก็เมารถ
เมารถ <laughs> เมาจ้าเมา ใช่จ้า ค่ะวันนี้ เยอะมากเนาะขึ้นเขามาก็แบบโค้งซ้ายโค้งขวาเกือบชนก็มี <laughs>
รับเด็กมาด้วย
ป้าเดี๋ยวเรา
รับเด็กมาด้วย
เดี๋ยวเราไปดูสัตว์กันเนาะ ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเขาใหญ่นะคะพัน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 
พี่ฟังรู้เรื่อง
ค่ะทุกคน ก็ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเขาใหญ่นะคะอากาศตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบองศาเนาะน้องแอนเนาะ
ยี่สิบสองค่ะ
อ่ายี่สิบสององศาค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูสะพานแขวนเนาะแถวเอ่อตรงจุดบริการนักท่องเที่ยวนะคะไปกันเลยค่ะ